โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะเสนอเซตสำหรับคนที่ไม่ได้เติม เราก็จะมานำเซตที่ทุกคนสามารถหาได้ แล้ววันนี้เราก็จะมาผ่านในโหมด North Pole โดยการใช้ตัวตามที่ผมใช้อยู่นี่ ในการผ่าน North Pole กันสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสายเติมสายฟรีทำแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค เราเข้าไปในเกมกันเลย โอเค เข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อย อืมเปลี่ยนเลยขอตัวตัวกัน เปลี่ยนแปลงไหมเออ เรื่องกัน สุ่มกันดูกันนะว่าผมจะได้ตัวอะไร ขอให้ได้ก็อดดี้ก็อดลี่สองกล่อง สองกล่อง มาดูกันนะ ว่าจะได้ก็อดดี้ไหมครับ เออคำตอบไม่น่าพอพึงพอใจนะ โอเคก็ได้อยู่ได้ซานต้าทีวีแมนมาเป็นของฝาก โอเค ทีนี้ดวงเราน่าจะดีขึ้นเยอะเลยได้ซานต้ามา โคตรเยอะ ใช่ เยอะจริงๆ ผิดกับ เออ เออ epic แล้วก็จะมาลงเล่น North Pole กันเลยใครก็ตามที่อยากได้ฟอร์ดีเจนะครับ คุณต้องเก็บเลเวลจากเออโหมดนี้ไม่ก็ทำภารกิจต่างๆ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ สะสมให้ถึง tier ยี่สิบห้า คุณก็จะได้ฟอร์ดีเจสปีกเกอร์แมน ก็มันเป็นตัวฟรี ใช่ ตัวสำหรับคนฟรี คนสายฟรีอ่ะ มีแน่นอนตัวเนี้ย น่าจะนะ ถ้าคุณไม่ได้ขี้เกียจเล่นอะไรขนาดนั้นอ่ะ ก็น่าจะมี มันเป็นตัวลงที่ดีมาก โอเค ไหว แล้วก็ไหว แล้วก็ไหว ไหว ไหว โอเค easy เลยแหละครับ โอเค ระวังตัวเงินเลยแล้วกัน นี่ นี่คือตัวเงินที่ดีที่สุด ณ ตอนนี้นะ เราไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมีตัวเงินเพิ่มมาและแทนเจ้าซานต้าทีวีแมนหรือเปล่า ใช่ ตอนนี้ซานต้าทีวีแมนของแชมป์ทุกคน ถ้าไม่มีนะ ขอบอกเลย North Pole มีโอกาสผ่านยากมาก เหมือนที่ผมใช้ไซน์ที่คาเมล่านั่นแหละ ผ่านยากมาก แต่ก็สามารถผ่านได้แหละ ตอนนี้เราก็มา speedrun กันเถอะครับ โอ้เจ็บ โอ้ my god อัปเกรดไม่ทันแน่เลยอ่ะ ต้องรีบอัปเกรดให้เป็นเลเวลสี่ ไม่ ไม่งั้นมันจะหลุด ใช่ มันหลุดแน่ อือนั่นแหละ โอ้ โอเค ฝันหวานช่วยไว้ อืม อือหือ เดินต่อแถวกันมา อือหือ จะไปเคารพธงชาติหรอครับเนี่ย
Oh my gosh!
ก็ต้องรีบอัปเกรดให้ตันแล้วอะนะ โอ้ ต้องรีบแล้ว เพราะฟอส toilet มันโผล่มาโคตรเยอะเลย สามตัวถือว่าเยอะมาก ฟาส toilet นี่ถือว่าให้เงินดีมาก ร้อยหนึ่ง โอ้ ขาดตังค์อีกห้าร้อยบาท ฟาร์มเอา หวังว่าจะได้ ไม่ถึง ดวงเกลือ ไม่ไม่ ไม่ใช่ดวงเกลือ โดนเกี้ยน มันไปรับเกตตันแล้วตี โคตรกว้างอ่ะ ทุกคนดูนี่ดิครอบคลุม ตัวสตันนานมาแล้ว แล้วก็จากไปแล้ว เพื่อความรวดเร็ว ดูดิ มาไม่ได้เลยอ่ะ เข้าในวงแล้วตายเลยอ่ะ อือหือ เออวางผิดตำแหน่งนิดหน่อย ใช่ มีการวางผิดตำแหน่ง ปกติมันจะโจมตีได้หลายที่กว่านี้นะ อันนี้วางผิดตำแหน่ง ก็ ผิดพลาด ทางเทคนิคนิดหน่อย โอเค อันนี้คือของจริง Mutant Toilet สองจุดศูนย์ ไม่ได้แล้วต้องวางเพิ่ม โอ้ยเร่งด่วนเลย โอเค วาข้ามมา วาข้ามไป ใช่เป็นอะไรที่เบสิกมาก วาข้ามมา วาข้ามไป ตอนนี้เรา skip wave แล้วก็ได้ตังค์เอาไป อัปเกรด โอเคได้แล้ว อัปเกรดตังค์อีกเครื่องหนึ่ง วางไปหลับแน่นอน แต่ก็ต้องเสี่ยงลองดู ลองดูปล่อยมันไปก่อน ฉันให้นายมาเคลียร์นะพวก ช่วยกันเคลียร์ ช่วยกันเคลียร์ โอเค หลับแล้ว หลับลึกซะด้วย อือหือ ผมมาแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ หลับหมดเลย หลับเพราะตัวอะไร โอเค รู้แล้ว หลับเพราะ minigun นี่เอง โอเค น่าจะหลับโดนฟอนแน่เลย ไม่โดนเฮดถือว่าโชคดีนะ โอ้ตอนนี้หมื่นกว่าแล้ว เอามาอัปเกรดต่อเลยนะครับ ดูสิ มันไปเลือดมันลดมาก เยอะมาก ใช่ทีนึง ตายเลย น่าจะไหวแล้วล่ะ ใช่ไหวแล้ว ตอนนี้ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่ชิลมากแล้ว ยกเว้นระเบิดนั่นนะ ระเบิดนั่นน่าจะทำตัวนี้หลับแล้วก็หลุดไป เป็นมหาศาล พี่มหาศาล มหามหามหา นั่นไง ตู้มหลับหมด อือหือ หลับไม่ตื่นด้วย อ้าว ยู เอฟ โอ ไม่ได้เจอกันตั้งนานแบบนี้พวก อือหือ มาได้มาป่วน ไม่ได้มาน่ารัก แต่มาป่วน เริ่มมาอัปเกรดไททันคาเมล่าเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็ เออ คิดไม่ออก ว่าตรงนี้น่าจะแบบ อืม อ้อดันมาทำให้อ้ายหลับอีก โดนหนักด้วย วอเตอร์เลตเอาด้วยไหม วอเตอร์เลตเอาด้วยไหม ไม่เอาด้วยนะ โอเค ไกลมาก เย้ มีตังค์อัปเกรดพอดี นี่ มีวง เอ โอ อี แล้วนะครับ ตายแบบ easy easy Airport ลืม อ๋อ Airport ยังมาไม่ถึงเลย มีวงโคตรกว้างเลย กว้างมาก ต่อจากนี้ก็จะมีแต่การวางอัปเกรด Titan Camera รัวๆเลยนะครับ เอ่อ ยังไม่ขายนะครับเพื่อความชัวร์ ให้มันมีประสิทธิภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มาถึง wave ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน เออ stun อีกแล้ว จะอัปเกรดนั่นแหละ ก็จะมีด้วยกันถึง ห้าสิบ wave ด้วยกันนะครับ ก็ใช้เวลาเร็วสุดก็คือ ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะครับ วันนี้ก็ชิวๆไป โอเค เราขายฟอสดีเจเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็ โดนเผานะครับ มีทรงผมใหม่แล้ว อืมหมันไส้ พาราไซมากเลยอ่ะ มันชอบมายึดไททัน ตอนนี้ก็อัปเกรด อัปเกรด Titan Camera ตันทั้งหมดสามตัวแล้วนะ ขอเก็บเป็นปกคลิปหน่อยแล้วกัน ไม่จริงหรอกอ่ะ ก็ต้องรอดูนะครับ ว้าว ตอนนี้ก็มาถึงกลางทางไกลแล้วก็หลับ หลับยาวๆ นี่มันดงเผาชัดๆ ดูดิ มีแต่คนเออตัวไหม้เลยอ่ะ โอ้ Titan Speakerman ลูกรักอ้าย นี่คือการติดเชื้อแบบใหม่ อือหือ มากันโคตรมหาศาล โดยเฉพาะฟอสทอยเล็ตมาโคตรมหาศาล ว้าว ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึง wave ที่ สี่สิบสาม เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ฝูง Skibidi Toilet โอ้สวัสดีคุณปู่วิทย์ ปู่วิทย์ตัวจริงหรือตัวปลอมยังไม่แน่ใจเลย ถ้าบุกเริ่มบุกมาแล้วหมายถึงเริ่มแย่แล้ว โอเค ตอนนี้เริ่มแย่แล้ว เพราะฉะนั้นวางเพิ่มเลยด่วน โอ้ เกิดปัญหาอีกแล้ว สงสัย Skibidi Toilet บุกมาเยอะเกิน เข้าสู่ดงรถ เอช พี นี่ไปโอ้โห ปิงฮะ ตอนนี้ปิงหนักๆหูกิ้วเลย ก็ยังไม่มี Skibidi Toilet ตัวไหนที่หลุดไกลมากเลยนะ ถ้าหลุดไกลที่สุดก็น่าจะเป็นเออตัวอะไรไม่รู้ ใช่จำไม่ได้แล้วเพราะไม่ได้สังเกตเลย ว้าว Jetpack Mutant Toilet นี่เอง ไม่แน่ใจ Toxic Mutant Toilet หรือเปล่า ใช่ เขามาไกลที่สุดแล้ว แล้วก็มีใครมาไกลกว่านี้ไหม วิดิกทำงานหนักมาก โอ้โห น่าสงสารวิดิก ต้องหาพรรคพวกให้เขาแล้ว โอเค เริ่มตื่นกันแล้ว ต้องหาพรรคพวกมาให้เขาเสริมกำลัง บอสใหญ่เริ่มออกมากันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ความ เออ ความเขาเรียกไงดี ความหายนะ ใช่ ความหายนะมันมันใกล้เริ่มเกิดแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องวางตัว slow ทำ slow แบบดีมาก นั่นก็คือเมกนะ น่าจะเป็นตัว slow ที่ดีมาก โอเค เราวางสักสามตัวแล้วกัน โอเค วางไม่ได้แล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าจะสามารถผ่านได้หรือไม่ เออ wave ห้าสิบแล้ว ขายตัวก่อน ปิด auto skip เลย เพราะถึง wave ห้าสิบแล้ว ก็ขายตัวนี้สักตัว แล้วก็มาเสริมทัพด้วยอัปเกรดไททันคาเมล่า โอเค ตังพอดี อือหือ ตัวเริ่มหลุดมาแล้วนะครับ แล้วก็มีไททันคาเมล่าแมนอัปเกรดบางส่วนเริ่มหลับแล้ว หลับใน อืม small sad ดี toilet นะครับ ก็ยิงไป บอสมาแล้ว นี่นะครับ บอส บอส skeleton toilet อีกไม่นานก็จะมีทรงผม mohawk นะครับ ไม่ใช่ mohawk ดิ เนี่ยเนี่ยทุกคนมีทรงผมหมดเลยเนี่ย นายหล่อมากเลยเพื่อน นายมีทรงผมเท่มาก ดูดิทุกคนที่มีทรงผมนี้เท่มาก แล้วอีกไม่นานเขาก็จะ ตู้เย่ ใช่ตู้เย่ ตอนนี้แซนอิทอยเล็ตเลือดสองล้านยังตายเลย คิดดูแล้วกัน โอ้นี่มันกองทัพเลือดหนึ่งล้านชัดๆเลย แล้วพวกนายยืนนิ่งอะไรเนี่ย ไม่ตายด้วย เดี๋ยวนะ ไฟมันทำ damage สองพันนี่ว่า อือหือ เย้ นี่นะครับ ผ่านได้ในสิบเก้านาทีโฟโฟโฟ โอเคนะครับ วันนี้เราก็ต้องขอหยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับ และอย่าลืมติดตามกันต่อนะครับ ในซีรีส์ Skibidi Toilet โอเค วันนี้ผมขอหยุดเพียงไว้เท่านี้นะครับ ไปกันด้วย